สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปอยุธยากันครับ ไปตามรอยอเจ้าที่วัดไชยวัฒนาราม และก็จะพาไปพักที่พักที่วิวที่ดีที่สุดในอยุธยาครับ ที่ Sala Ayutthaya กันครับ พร้อมแล้วไปกันครับ
โคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะครับเนี่ยด้านหน้าก็จะมีองค์พระปรางกำลังบูรณะโครงการอนุรักษ์วัดไชยวัฒนาราม นี่เป็นวัดชัยวัดอเจ้า เดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นพระปรางตรงกลางแล้วก็มีพระปรางรอบนะครับ สวยมากทุกคนแต่ฝั่งนี้ติดบูรณะอยู่เดี๋ยวเราพาเดินชมรอบๆกันนะครับ เรามาตอนเย็น อันนี้ก็จะเป็นองค์เจดีย์โดยรอบของวัดชัยนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่วัดสวยมากเลย ฝั่งนี้นะครับเป็นองค์พระปรางตรงกลางนะครับ บรรยากาศสวยมากเลย นี่เป็นพระปรางวัดไชยวัฒนารามนะครับ เป็นพระปรางตรงกลางแล้วก็มีองค์เจดีย์ สวยสดงดงามมากเลยทุกคน นี่มีเขามีแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปด้วย แต่เราก็จะเป็นไทยแบบ นี่เราก็ไทยนะครับ ไทยบ้าน นี่ เราก็มาในธีมไทยบ้านเหมือนกันเนี่ย ไทยบ้านสวยมากเลยบรรยากาศดีมากตอนเย็นโคนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของวัดนะครับแล้วก็มีเหมือน เป็นศาลาน่าจะเป็น ศาลาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็น พระปรางแต่ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะฐานองค์ศาลานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมด้านบนกัน เป็นวัดที่สวยมากนะครับนี่ ส่วนตรงนี้เป็นศาลา เหลือเฉพาะฐานของศาลานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น องค์พระปราง ตอนนี้ตอนเย็น บรรยากาศดีมากไม่ร้อนมาก อ่าแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศดีมากไม่ร้อนมาก แดดกำลังตก ว่าด้านบนเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับ ด้านบนก็จะมีองค์พระพุทธรูป เหลือ หลงเหลืออยู่ประมาณเหลืออยู่ให้เห็น สององค์นะครับ ด้านบนสวยมากเลย คนฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่เหมือนเราบอก ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดไชยวัฒนาราม อากาศกำลัง สวยเลย คนสวยไหม สวยมาก อากาศไม่ร้อนนะ เพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นแล้ว ถ้ายัง ยังสมบูรณ์อยู่น่าจะสวยมากเลย มีศาลา มี เต็มรูปแบบเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้น นี่ทุกคน ฝั่งนี้สวยเลย อันนี้เป็นทางเข้าวัดนะครับ จากริมแม่น้ำเจ้าพระยา เดินขึ้นมาก็จะเป็น บันไดขึ้นไปข้างบนอีกหนึ่งชั้น ว้าว สวยเลยทุกคน นี่ด้านบนก็จะเป็นอีกหนึ่งชั้นขึ้นมา ก็จะเจอกับศาลา น่าจะเป็นศาลาโบสถ์พระ แต่ตอนนี้เหลือเฉพาะ ฐานนะครับ ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นองค์พระ ด้านหลังก็จะเป็น องค์พระปาง สวยมาก ตรงนี้สวยยิ่งสวยเลย โอ้โห ว้าว สวยจังเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ด้านบนขององค์พระปรางนะครับ พระปรางวัดชัยวัฒนาราม อันนี้ก็เป็นด้านบนโดยรอบองค์พระปรางนะครับ เนี่ย ด้านบนขึ้นไปไม่ได้นะครับ ศิลปะงดงามมากเลย เป็นศิลปะสมัยอยุธยา นี่มีฝรั่งไทยใส่ชุดไทย ถ่ายรูปกันน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูใกล้ๆองค์พระปรางกันนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นองค์พระปราง สวยมากเลยทุกคน
ครับเรามาทำความรู้จักความเป็นมาของวัดไชยวัฒนารามกันครับ วัดไชยวัฒนารามตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก นอกเกาะเมือง เป็นวัดที่พระเจ้าปราสาททอง กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาองค์ที่ ยี่สิบสี่ โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เมื่อ พอศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่มีความงดงามมากแห่งหนึ่งในกรุงศรีอยุธยา โดยพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นที่ที่เดิมที่เป็นบ้านของพระองค์ เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมารดา แต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือนครละแวก โดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัดครับ
ทุกคนตรงนี้จะเป็นพนังกั้นน้ำนะครับ เนี่ย เขาทำเป็นพนังกั้นน้ำเวลาน้ำหลากก็จะยกตัวนี้ ขึ้นกั้นเป็นโบราณสถานไม่ให้น้ำ น้ำเจ้าพระยาเข้ามา ท่วมองค์พระปรางนะครับ เนี่ย เราจะเป็นวัดไชยวัฒนารามตอนค่ำบรรยากาศสวยมากเลย แสงสีส้ม อันนี้เขาก็จะยกขึ้น กั้นน้ำได้จริงนะครับ ทุกปี ไม่มีน้ำท่วมวัดชัยวัฒนารามเลย เพราะว่าระบบการบริหารจัดการเขาดีมาก นี่ก็จะมีเรือนักท่องเที่ยว มาจอดถ่ายรูปตรงนี้ อันนี้น่ากำลังจะสวยเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้น สวยมาก ทุกคนแสงสวยมากเลย ตอนนี้คือเป็นตอนเย็นของวัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดชัยวัฒนารามครับ นี่บรรยากาศสวยมากเลย นี่ดูบรรยากาศ มีเกาหลีใส่ชุดกางเกงช้างมาด้วย แสงกำลังสวยเลยทุกคน บรรยากาศดีมาก วัดไชยวัฒนารามสวยมาก บอกเลยว่าสวยจริง สวยจึ้งมาก ที่นี่ Sala Ayutthaya นี่คือทางเข้านะครับ ทางถ่ายรูปยอดฮิต Sala Ayutthaya นี่ตรงนี้เป็นศาลา เป็นทางเข้านะครับ แบบสวยมากเลย เป็นอิฐสีแดงแล้วเป็นทางเข้ามา สวยมาก บ๊ายบายหน่อย ดูสมาชิกเรากำลังมา ฝั่งนู้นก็จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ เดี๋ยวเราพา เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนี้จะเป็นโซน ห้องเอ้ยสระว่ายน้ำฝั่งนี้เป็นห้องพักนะฝั่งนี้เป็นสระว่ายน้ำ นี่ ทุกคนดูมันสวยมาก นี่สระว่ายน้ำ ฟิลดีมากเลย อ๋อสวยมากเลย ฝั่งนี้ก็เป็นห้องพักเหมือนกันนะเขาก็เป็นสระว่ายน้ำนี่ตรงนี้มุมดีมาก มีดอกไม้ นี่เป็นนั่งที่นั่งเล่นนะครับ ฝั่งนี้เป็นสระว่ายน้ำสวยจริง โทนสีขาว ว้าว นี่มุมนี้สวยมาก ทุกคนสวยมากเลย สวยจริง สีขาวแล้วก็สีน้ำสีฟ้า นี่ฝั่งนี้สวยมากเลย น้ำใส มีชุดว่ายน้ำมีโดดเลยอะไม่ได้เอาชุดมาด้วยเสียดายมากเลยไม่มีคนมาเล่นด้วยเลย สวยมาก วันนี้อันนี้คือที่พักของเรานะครับ อันนี้คือ Sala Ayutthaya นี่เดี๋ยวพาดูห้องน้ำกันเลยนี่มีอ่างอาบน้ำนี่เป็นมินิบาร์นะครับ มีกาแฟด้วยนี่เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพัก นี่ อันนี้เป็นเตียงนะครับ นี่ เตียงพร้อมกับวิว ฝั่งตรงข้ามเป็นวิววัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ พาไปดูข้างนอก นี่เป็นไงบ้างครับ ห้องสวยไหม
สวยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูวิวข้างหน้า นี่อันนี้คือวิวข้างหน้าห้องเรานะครับ ว้าว นู่นฝั่งตรงนี้คือวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ฝั่งนี้เป็นห้องของเรา เดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน นี่เป็นนี่เดี๋ยวเราลูดม่านออกให้ดูก่อนว้าว อันนี้คือวิวหน้าห้องนะครับ นี่ นี่กระจก เดี๋ยวเราพามาสำรวจมินิบาร์ นี่แอปเปิลมีแอปเปิลทานฟรีแอปเปิลชาแล้วก็กาแฟด้วยเป็นกาแฟยี่ห้ออะไรเอ่ยอะไรเนี่ย เป็นกาแฟ แล้วก็มีชา น้ำเปล่าดูในตู้เย็นมีอะไรเอ่ยตู้เย็นมี ว้าว มีมินิบาร์ด้วย แต่ว่าเสียตังค์นะครับไปดูห้องน้ำพาไปดูห้องน้ำกันพาไปดูห้องน้ำกัน ว้าว อันนี้ห้องน้ำอ๋อแยกโซนนะครับ อันนี้เป็นห้องส้วมฝั่งนู้นเป็นห้องอาบน้ำอ๋อเป็นกระจกด้วย กระจกด้วย สวย สวย บรรยากาศดีมาก เราชอบวิวตรงนี้ สวยมากเลย อันนี้คือวิวหน้าห้องจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้า นี่เป็นอิฐสวยมากเลย ฝั่งด้านหลังจะเป็น ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งด้าน reception ด้านหน้า สวยมาก สวยจริงทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูแกลเลอรี่ด้านหน้า มีแกลเลอรี่ด้วยด้านหน้า ฝั่งนี้ นี่ทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นงานแสดงงานแกลเลอรี่นะครับ อยู่หน้า reception ก็จะมีแกลเลอรี่ให้เราชมเป็นภาพงานศิลปะนะครับ นี่ เป็นงานศิลปะ เป็นโรงแรมที่มีคาเฟ่เป็นร้านอาหารแล้วก็มีงานศิลปะให้ชมด้วยทุกคน บรรยากาศดีมากเลย สวยมาก อันนี้คือ reception ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนห้องศิลปะ นี่สวยมากเลยเนี่ย นี่สำหรับสายใครที่ชอบงานศิลปะนะครับ นี่สวยมาก อันนี้ก็สวย นี่ทุกวันนี้เป็นด้านหน้าโรงแรมนะครับ Sala Ayutthaya เข้าไปก็จะเจอ reception เลย สวยมากเลย ทุกคน อันนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืน นี่ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะมีไฟ มีไฟทางเดินเข้าห้องของเรานะครับ นี่นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดนะครับผมเนี่ย สวยมากเลย คนเดี๋ยวเราพากันไปเป็นรูปรูปท็อปเป็นคาเฟ่ด้านบนด้วย ข้างบนเป็นคาเฟ่ น่าจะยังไม่เปิด โอ้ทุกคนเนี่ยอันนี้คือด้านบนนะครับ จะเป็นวิวให้ชมด้านล่าง ตรงนี้คือทางเข้ามาแล้วเป็นห้องพัก แสดงว่าห้องพักมันเป็นวิวดีสุดเลยเนี่ย อันนี้น่าจะยังไม่เปิด ฝั่งโน้นก็เป็นศาลาแต่ตอนนี้ยังไม่เปิด สวย ด้านบนก็สวย อันนี้คือเป็น rooftop ตอนกลางคืนแล้วก็คาเฟ่ ไม่เข้าพักนี่ก็สามารถขึ้นมาชมได้นะครับ เป็นคาเฟ่ด้วย ตอนนี้ยังไม่เปิดเลย ไป ลงไปดูข้างล่างกัน ตรงนี้เป็นร้านวิวร้านอาหารนะครับเข้าไปไหนครับ นี่วิวสวยมากเลย อืมตรงนี้เป็นร้านอาหาร ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ วิวสวยมาก ตอนเย็นก็น่าจะสวย โอ้นี่วิวบรรยากาศดีมากเลย วิวสวยไหม
สวยตุ้มมึงทำไมไม่ถ่าย
อืมวิวสวยไหม
ไอ้นั่นตุ้มเฮียตัวเริ่มเทิมเลยตุ้มมันมาลังขายนี่มันขายของมันไม่ใช่ของแป๊ะ
ว้า นี่
นั่นแล้วมึงเดินไปมันวิ่งปืดเข้าไปแล้วมันกระโดด
อันนี้เป็นท่าน้ำอุ้ย ไง มีน้องด้วย นี่ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำ ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำ เจ้าพระยา สวยมากเลย นี่เป็นวิวนั่งเล่นนั่งชม ห้องเราห้องเราพักตรงไหนไม่ใช่ ห้องเราพัก อืมฝั่งโน้นห้องเราพักพักด้านบนตรงโน้นนะครับ อ๋อแสดงว่ามีตรงนั้นสองห้อง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ น่าจะมีประมาณสิบห้องที่มีวิว ชมวิววัดพุทธไทยสวรรค์ฝั่งนี้ได้ เราได้ตรงนู้น ห้องสวยสุดแหละ ระดับเราแล้ว ฝั่งนี้ก็สวย แต่ยังมีต้นไม้บัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ